สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำงวดวันที่ 13 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 25 25 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 18 18 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 918 918 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำงวดวันที่ 13 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า